สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปรดครับ โอ้โห มาดูครับภารกิจขุด หนองบ้านตะปางครับ มาชมกันต่อครับ โอ้อาจารย์ชายขึ้นไปดึง slope ข้างบนแล้วครับ วอลโว่ เจ้าส้มลายกับหัวหน้าเจโรย เคลียร์ดินข้างล่างครับ ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับ เฮ้ยตรงนั้นมันคืออะไรวะน่ะ นั่นนะ มันคืออะไร รอยอะไรรอยฟันบ่ อู้สวยงามมากเลยครับดูครับ สวยงามมาก หัวหน้าเจโรยนอนหลับบ่ ฮะ โอ้ จอดทำอะไรนะ อู้หรือเปล่า ฮะ โอ้เห็นจอดนานแล้วนะ โอ้ยวันนี้สงสัยจะได้กินหมูครับ วันนี้น่าจะได้กินหมูแน่นอน เย้มือไปโดนอีกแล้ว โอ้ จานชาย อู้เสียงพัดลมแรงมากเลยวอลโว่ เดี๋ยวไปยืนอยู่มุมนู้นดีกว่าไป ร่มๆครับ โอ้นายจะโรยไหม ไม่ขยับเลย เกิดอะไรขึ้น เป็นรูปเป็นร่างแล้วกำลังจะสวยแล้วครับ แต่ฝั่งนั้นน่ะสวยแล้วฝั่งนั้นน่ะ ดึง slope ได้สวยแล้ว อู้ โอ้ อู้ ปั๊มร้องดังมากเลยอ่ะเจ้าส้มลายของผม ต้องให้ต้องให้ช่างมาดูแล้วครับ สงไหสงสัย อ่ะ จานชาย ยี่หัวหน้าจะโรยเป็นยังมา เอาขยับแล้ว โอ้ยเนาะ คุยกับกิ๊กอยู่หรือเปล่า ฮะ ทำไมอันนี้มันเป็นอย่างเงี้ย แท็กทำไมมันหย่อนอย่างเงี้ย มันตกแคเรียบ่ มันตกแคเรียเด้ ปั่นหน่อยปั่นหน่อย มันตกแล้วเนี่ย เอวยังแน่นอยู่เลยครับคันนี้ครับ ปัน โอ้มันติดขี้ต้ม มันติดขี้ต้ม ต้มอัดตรงนี้เยอะเกินไปนี่ โอ้ มันติดขี้ต้ม มันติดขี้ต้มขี้ต้มมันเยอะ ขี้ต้มอ่ะขี้ต้มมันอัดตรงข้างในเยอะเกินไป
เลยมันตก
ครับ
ตรงยังตรงยัง
ไม่ตรงเลย เหมือนงูเลื้อยเลยอ่ะ ลองมาดูหน่อยดิ ฮะเขาไล่ขึ้นให้มันสโลปอ่ะ
ก็มัน พอโยนแค่นั้นมันก็ปัดได้แล้ว
บอ
นั่นแหละ ก็เลยมามาดึงให้มันรับปัดฝั่งทางโน้น
ทำไมไม่เดินไปเกลี่ยฝั่งโน้นน่ะคันน่ะ จะได้วิ่งดินเทพรุ่งนี้
ไม่มีใครเขาทำให้
ฮะ
ไม่มีใครเขาทำให้
ทำอะไร
เนี่ยตรงเนี้ย
ก็รู้อยู่เอาไว้ที่หลัง ไปเกลี่ยดินนั้นเอาลงก่อนนั่นน่ะ
ไว้ไว้ ไม่ใครเขาทำให้เราก็ทำให้มันเสร็จเลยนะครับ
เอ๊ไปเกลี่ยดินโน้นน่ะจะได้เอาดินมาเทตรงนั้นให้มันจบ
เอ๊ะเขาก็จะหยุดพรุ่งนี้เลย
ใครหยุด ฮะ
ดู
ก็ทำอีกสักวันวะ จะชายหยุดไหม หยุดเหมือนกัน
ถ้าเขาหยุดก็หยุดแล้วเนาะ
<laughs> ทำคนเดียวไม่ได้ป่ะ จานชาย เอาลุยลุย นั่นนะไปเกียร์ทางให้เขาก่อนนั่นนะ เกียร์ดินนั้นลงอ่ะ ให้มันดูสะอาดหน่อย อันนี้เอาไว้อย่างงี้แหละก่อนอ่ะ แล้วค่อยเก็บ
บัดนี้ล่าที่มันเธอออยแอร์แอร์เกียร์นู่นไงใจใจก็มีดาราจังคือโอ้กองจริงเนี่ยเก่งเก่งเมนเลย
เอาไว้อย่างงี้แหละเดี๋ยวเขาก็มาทำเลยเนาะ ไล่จานชายหนีแล้ว พูดไปทำอยู่นู่นครับไปเกลี่ยกองดินข้างบนฝั่งนู้นอ่ะ เอา มาดูหัวหน้าจรวยครับฟัดเวียงกับอาจารย์ชู ลูกอีสาน เอช สามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับ ปะทะกับฮิตาชิ แซด เอ็กซ์ สองร้อยขีดหนึ่ง เอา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  ยังไง ยังไงอาจารย์ชายยังไง ไป โอ้มันตกจริงนะนี่ เป๋เลยอ่ะ เดินดีๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมครับ โอ้ ฟัดเวียงกันได้เลยครับ สองคนนี้ ฝีมือฟัดเวียงกันได้เลย ความเร็วก็ไม่หนีกันเท่าไหร่ครับ เฮ้ย โอ้เสียงฮิตาชิไหมเอกลักษณ์เขาเลยอ่ะ หัวหน้าจรวยงง จ่าชายเดินไปไหน จ่าชายเดินไปไหนหัวหน้าจรวยงงแล้ว อะไรอ่ะ ทำตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยไปนู่นอีกแล้ว <laughs> เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับตอนนี้ครับ โอ้ ฝั่งนี้มันจะสูงกว่าฝั่งโน้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้จานชูจ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ ความเร็วไม่หนีกันเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะจัด ปั๊มใหม่ให้เจ้าวาเลนไทน์เอ้ยเจ้าส้มลาย ต้องจัดปั๊มใหม่ให้เจ้าส้มลายสักหน่อย นี่ เฮ้ยจริงๆอ่ะความเร็วมันไม่ได้หนีกันเลยเนาะ ทุกคนดูอ่ะ การสวิงแล้วการดึงอาร์มก็ไม่ได้หนีกันเลยนะครับ เนี่ย ดูอ่ะ นั่น ไม่หนีกันเท่าไหร่ครับดูจังหวะการสวิง พอๆกันเลย อู้ ปั๊มมันโดดได้มันแลบได้ครับ สังเกตดูช่วงอาจารย์ชูดึงครับ เจ้าส้มลายไม่มีไม่มีไปเลย แต่หัวหน้าจรอยมีลื่นไปครับล้อ ช่วงจังหวะดึงครับ มีถลายไปอยู่ครับ โอ้ ได้กินหมูแท้วันนี้ เสียจ้อนเสียหมูให้ทีมงานแน่นอนครับ โว้ว โอ้ ได้สิ โอ้ จอดจอดจอด อยู่ตั้งข้างบนเสียงดังกว่าแมคโครอีก <laughs> เอาหัวหน้าจรอยเอาไงหัวหน้าจรอยเอาไง โอ้ยเหยียบขี้ตมครับ โอ้ ใช้งานดีจริงๆครับฮิตาชิครับ สุดยอดเลย นี่ หยุดอีกแล้วหัวหน้าจรอย เอาไงครับ เป็นยังไง จานชูจ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ นี่ โอ้ โอ้จ่าชายครับกำลังหาที่ปีนอยู่ฝั่งนู้น กำลังหาที่ปีนขึ้นอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมไปซื้อยางมาใส่เจ้าซุปเปอร์เกตก่อน ยางระเบิดครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย